เรื่องนี้ เป็นเรื่องของน้องจากในไลฟ์ นามปากกาเขาคือ แม่มดโลลิ คือว่า มีอยู่วันหนึ่ง พี่ของแม่ ได้เสียชีวิต คุณแม่พูดมาเหมือนว่า เขาจะไม่อยากตายแล้ว และเขาก็มาบอกในฝันของคุณแม่ ว่าอย่าเอาศพ ของเขาไปเผา แล้วพอมาถึงตอนเช้า คุณแม่ ก็เล่าเรื่องนี้ให้กับคุณตาและกับคุณยายได้ฟัง คุณตาตกใจ แล้วก็ร้องไห้ เมื่อเวลาผ่านไปจนถึงวันเผาศพ คุณแม่ก็ไป แต่ทำหน้าเหมือนกลัวอะไรบางอย่างอยู่ หนูที่สังเกตเห็น ก็เลยลองถามว่าคุณแม่คะ เป็นอะไรไหม แต่คุณแม่ ก็ไม่ตอบ จนตอนกลางคืน หนู กำลังคุยกับเพื่อนๆอยู่ ก็เป็นเรื่องเมาท์มอยเรื่องผู้ชายปกติ แต่ ก็หันไปมองรูปภาพของพี่ของคุณแม่ มันเหมือนกับว่า รูปภาพนั้น กำลังมองกลับมาที่หนู แล้วรูปภาพ ก็ยิ้มให้หนู หนูก็เลย หันกลับไปทางอื่น แล้วพยายามไม่มองมันอีก จนคุณแม่เดินมาพาตัวกลับบ้าน ในตอนที่หนูอยู่ในรถ หนูหันหลังกลับไปมอง ก็เห็นคนวิ่งตามรถ ในตอนแรก คิดว่ามันคือฝัน จนได้ยินเขาพูดว่า กูจะไปอยู่กับมึง หนูตกใจ แล้วกอดคุณแม่เอาไว้แน่น และก็ร้องไห้ไปจนถึงบ้าน ในตอนเช้า ก็เล่าให้แม่ฟัง แต่ไม่รู้ว่าเพราะอะไร คุณแม่ถึงไม่เชื่อเรื่องที่หนูเล่า เรื่องราว ก็ประมาณนี้